สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้เรามาเที่ยวที่เกาสงครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ ให้ดูบรรยากาศครับ สถานีใหญ่โตมากครับ สำหรับสถานที่แรกที่เราจะไปในเช้านี้นะฮะก็จะเป็นพุทธอุทยานพระใหญ่ครับ ซึ่งเป็นพุทธอุทยานที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันเลยนะฮะ จากนี้ก็เดี๋ยวต่อรถเมล์ไปครับ มาที่พุทธอุทยานนี้ก็จะไกลหน่อยนะครับ นั่งรถเมล์ไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วจริงๆการมาเที่ยวเกาสงก็ถือว่าไกลมากนะครับ น่าจะไกลที่สุดในทริปของเราแล้วฮะ เพราะว่าจากไทเปเนี่ยนั่งรถไฟมาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ระยะทางประมาณสามร้อยกว่ากิโลครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่นะฮะ ขนาดว่าระยะทางไกลขนาดนี้ครับ นะฮะด้านหน้าเดี๋ยวขึ้นรถเมล์สาย อี สอง นะครับ ก็มาต่อที่รถเมล์ชานชาลาหมายเลขสามครับ วันนี้คนมาที่เกาสงนี่เยอะมากนะครับ เมื่อกี้ขึ้นรถไฟมานี่เต็มทุกที่นั่งเลยครับ อาจจะนั่งรถเมล์มาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็มาถึงที่พระใหญ่โฝวกวงซันแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าทางเข้านะครับ วันนี้ท้องฟ้าใสนะฮะ อากาศดีครับ ข้างในนี้อลังการครับ เข้ามานี่ก็นึกว่าเป็นห้างเลยนะฮะ มีทั้งร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่มนะครับ ดูแตกต่างจากด้านนอกมากเลยครับ นะด้านนี้มีสตาร์บัคด้วยครับ แล้วก็พวกร้านชานมไข่มุกนะฮะ ตรงนี้ก็มีฮะ ก็อาจจะแวะนั่งทานอะไรกันก่อนนะครับ เราจะเดินมาจนสุดนะครับ ก็จะเจอกับพระใหญ่โฝวกวงซันแล้วครับ เนี่ยเดินออกมาด้านนอกเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมเดียวกับที่เราเห็นในโปสการ์ดการท่องเที่ยวของเมืองเกาสงนะครับ ดูยิ่งใหญ่มากครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปครับ เดี๋ยวถ่ายคู่กับพระใหญ่ตรงนี้กันก่อนนะฮะ ด้านข้างนี้เขาก็จะทำเป็นเหมือนเจดีย์นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเป็นตึกครับ สามารถขึ้นไปได้นะฮะ อ๋อ แล้วก็มีทางเดินด้วยครับ ก็เป็นทางเดินยาวนะครับ น่าจะสักเจ็ดร้อยเมตรได้ครับ มีแดดค่อนข้างจะแรงนะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเหมือนจะมีเมฆนะครับ ก็ถ้าไม่อยากมาเดินตรงกลางนี้นะก็สามารถเดินลอดจากด้านข้างไปได้ครับ ก็สามารถไปได้เหมือนกันนะครับ เราเดินมาถึงบริเวณหน้าพระใหญ่โฝวกวงซานกันแล้วครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปครับ ก็จะเห็นวิวเจดีย์แบบนี้เลยครับ สวยมากครับ บริเวณฐานพระใหญ่ก็สามารถเดินไปได้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในกันครับ ก็ออกกันมาเรียบร้อยครับ ด้านในเขาก็จะมีการแสดงพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ รวมถึงประวัติความเป็นมาของสถานที่นี้ด้วยครับ หลายๆจุดนี้เขาทำมาดีมากนะฮะ มีทั้งแสงสีเสียงครับ แล้วก็รู้สึกได้เลยนะฮะถึงความสงบครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับ ก็ไปสถานที่เที่ยวที่วัยรุ่นที่นี่เขาไปกันครับ เดี๋ยวกลับไปบริเวณด้านหน้านะฮะ แล้วก็ไปรอรถเมล์นะครับ ทางเดินตรงนี้ก็สวยนะครับ ให้ดูทางเดินขากลับนะฮะ เพราะว่าขามาเนี่ยเรามาฝั่งตรงกลางใช่ไหมครับ เนี่ยขากลับเราเดินฝั่งด้านข้างฮะ ที่เป็นทางเดินในร่มนะฮะ ก็เดินสบายกว่าเยอะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปสวยๆด้านนอกนะครับ ก่อนจะกลับครับ มาซื้อน้ำกันสักหน่อยนะฮะ ซื้อกันเรียบร้อยครับ เป็นน้ำมะนาวกับวุ้นเยลลี่รูปดอกกุหลาบนะครับ ราคาเจ็ดสิบฮะ ชื่นใจมากครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปขึ้นรถเมล์กันครับ จากพระใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เปียทูอาร์ตแล้วครับ ก็จะเป็นแหล่งรวมงานศิลป์นะครับ ก็เป็นลักษณะงานศิลป์กลางแจ้งนะครับ ตั้งอยู่บริเวณท่าเรือครับ พอออกมาจากสถานีรถไฟนะก็จะเจอกับจุดแรกเลยครับ ที่เขาเป็นโกดัง ไม่ใช่โกดังครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับ สีแดงฮะ ตู้คอนเทนเนอร์สีแดงที่มาจัดวางให้เป็นรูปแบบของงานศิลป์ครับ ส่วนตรงด้านนี้นะฮะ ก็เป็นเหมือนร้านค้าครับ น่าจะมีขายพวกงานศิลป์นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ตู้คอนเทนเนอร์กันก่อนนะครับ อ๋อ ก่อนที่จะถึงครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Pier Two Art Center นะครับ อ่า มีขายของด้วยครับ เรามาถึงช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะครับ ตอนนี้คนยังไม่เยอะครับ ก็เดี๋ยวมาถ่ายกับไฮไลท์ที่ตู้คอนเทนเนอร์สีแดงกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเดินดูเที่ยวที่จุดอื่นกันต่อครับ นี่ฮะก็มาถ่ายกับจุดที่เป็นไฮไลท์ของเขากันก่อนครับ แล้วก็ตรงนี้ครับที่ไทเปก็จะมีถนนสายรุ้งใช่ไหมครับ ส่วนที่เกาสงนี่ก็มีเหมือนกันครับ แต่ตัวอักษรนี้เขาอาจจะเยอะกว่าแต่ใช้พื้นที่เยอะครับ เราก็ถ่ายให้เห็นตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อครับ ด้านหน้านี้น่าจะเป็นปีศาจครับ ปีศาจสีแดงครับ คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นนี่ไม่แน่ใจว่าใครเนี่ยถือไม้ม็อบอยู่ครับ ก็น่าจะเป็นการทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดสิ่งชั่วร้ายไหมฮะ ลักษณะเหมือนเทพเจ้ากวนอูนะครับ เพียงแต่ว่าปลายด้านหนึ่งของทวนเป็นไม้ม็อบครับ เดินกันต่อครับ ก็เป็นพื้นที่ให้สามารถมาจินตนาการสร้างสรรค์ create งานศิลปะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็จินตนาการไม่มีสิ้นสุดครับ ด้านนี้ อ๋ออาจจะเสียค่าเข้านะครับ เป็นไดโนเสาร์ครับ ยุคน้ำแข็งนะฮะด้านหลัง มีการจัดงานแสดงด้วยครับที่นี่ ค่าเข้าคนละ สี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีจุดแสดงงานศิลป์อีกจุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปครับ มาที่นี่ก็สนุกตรงนี้ครับ จะเห็นงานศิลป์ที่อยู่ในจุดที่บางทีอาจจะไม่น่าอยู่นะฮะ แต่เขาก็เอามาวางไว้ครับ พวกตึกอาคารแถวๆนี้เขาก็จะมีการเพ้นท์ด้วยนะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศงานศิลป์ที่นี่ครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นตึกข้างๆนะครับ ก็ตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณที่เป็นท่าเรือแล้วครับ จุดที่เป็นท่าเรือนี่เขาทำสวยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาจะมีการแสดงหรือเปล่านะฮะ อ๋อเขามารอตอนที่สะพานครับ เขามีการหมุนนะฮะ แล้วก็เปิดให้เรือเข้ามาครับ ก็ก็ดูแปลกตาดีนะครับ เพราะว่าเขาทำเป็นลักษณะที่เขาสามารถหมุนสะพานเรือได้ครับ คนก็มารอถ่ายกันเยอะเลยนะฮะ รถไฟฟ้าที่นี่ก็สวยนะครับ ทุกอย่างทำเข้ากับพื้นที่หมดเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงอีกฝั่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกตึกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ทำเป็นลักษณะแบบปูนเปลือยนะฮะ แล้วก็มี ไม่แน่ใจว่ามนุษย์ต่างดาวหรือเปล่านะฮะ อยู่ด้านบนครับ แต่ละจุดเขาก็จะมีมุมที่ทำเป็นลูกเล่นนะฮะ แต่ตรงนี้ครับทำเป็นรูปเด็กยืนฉี่นะครับ แล้วมีน้ำออกมาได้จริงนะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างตึกนะฮะ เอ่อ ก็สามารถหามุมถ่ายรูปได้นะฮะ ตึกสวยดีครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะก็เดินไปได้อีกครับ โอ้ตรงนี้สวยครับ ที่นี่พื้นที่กว้างมากครับ ถ้าใครชอบงานศิลปะนะอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้สักวันหนึ่งทั้งวันนี้อาจจะเดินยังไม่ทั่วเลยนะ เผื่อนี่ผมว่าที่เนี่ยผมชอบมากกว่าที่ไทเปอีกนะครับ มาที่เดียวนี่เรียกว่าครบเลยครับ ทั้งพวกงานศิลปะแล้วก็ร้านขายของนะครับ เดินสนุกเลยครับ เดินมาด้านนี้นะครับ ก็จะเจอกับตึกรังผึ้งครับ ไม่แน่ใจว่าด้านในที่เขาเป็นตึกอะไรนะครับ แต่ว่ารูปทรงเขาทำมาสวยดีครับ รูปทรงแปลกมากครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปด้านหน้านะครับ ถ่ายมุมด้านหน้าของตึกกันบ้างครับ รูปทรงสวยดีนะครับ เป็นลักษณะเหมือนรังผึ้งจริงๆนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราเดินไปที่จุดอื่นกันต่อครับ ตอนนี้เราก็เดินมาต่อที่พิพิธภัณฑ์รถไฟไต้หวันนะครับฮามาเซ็นก็มีรถไฟจำลองขนาดเล็กนะครับที่เราสามารถขี่รถไฟเล่นได้ครับเนี่ยจะมีรางรถไฟอยู่ด้านล่างครับก็เป็นรางรถไฟจิ๋วๆนะครับ วิ่งรอบอาคารความยาวประมาณเจ็ดร้อยเมตรได้ครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างรถไฟนะครับ ก็เป็นรถไฟขนาดเล็กแบบนี้ครับ ค่าบริการสองร้อยสิบเก้าดอลลาร์ไต้หวันนะครับก็น่าสนุกอยู่นะฮะ จากพิพิธภัณฑ์รถไฟนะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Dome of Light ครับก็จะเป็นจุดที่เราต้องเปลี่ยนรถไฟกันอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปแวะถ่ายรูปกันที่นั่นกันก่อนครับ ตอนนี้เราก็มาต่อกันที่ Dome of Light นะครับ ก็เป็นงานศิลปะกลางแจ้งนะครับ ที่มีการเอากระจกสีมาเรียงต่อกันเป็นรูปภาพครับ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงของที่เมืองเกาสงนะครับ สีสันสวยงามมากครับ มาถึงที่นี่แล้วก็ต้องแวะถ่ายรูปกันครับ เดินมาตรงกลางนะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปให้เห็นกระจกสีด้านบนครับ สวยดีเหมือนกันนะครับ ถ่ายรูปกันเรียบร้อยครับแถว Dome of Light นี่ก็จะมีอีกหนึ่งตลาดนะฮะที่หลายๆคนนิยมไปกันนั่นคือที่ตลาดลิ่วเหอครับ ก็เดินจากตรงนี้ไปได้นะครับ ประมาณ สี่ร้อย เมตรครับ เดินออกไปด้านหน้าได้เลยฮะ ตอนนี้เราเดินออกมาที่ตลาดลิ่วเหอแล้วนะครับ ตอนนี้หกโมงเย็นนะ แต่ว่าฟ้ายังไม่มืดเลยครับ แล้วก็หลายๆร้านเนี่ยเขายังตั้งไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ถนนตรงนี้เขายังเปิดให้รถวิ่งกันอยู่นะครับ ร้านอาหารสตรีทฟู้ดส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะเป็นพวกของย่างนะครับ อย่างตรงนู้นก็จะเป็นปลาหมึกย่างครับ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องในนะฮะ ดูคร่าวๆแล้วก็เหมือนจะเป็นตลาดที่เดินง่ายนะครับ โอ้ด้านหน้านี้มีหอยทอดครับ ก็มีกุ้งนะครับ พวกปลาหมึกทอดนี่ก็มีหลายร้านเลยครับ ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยดอลลาร์ไต้หวันครับ เดินมาถึงด้านหน้านี่ก็หมดแล้วครับ น่าจะระยะทางประมาณสักสามร้อยเมตรได้นะครับ ก็เป็นตลาดขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เดินประมาณสักสิบยี่สิบนาทีก็ทั่วแล้วครับ ก็น่าเสียดายนะฮะไม่มีโอกาสได้อยู่รอจนถึงร้านเปิดครบหมดนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงกันต่อแล้วครับ ก็มีเวลาอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะ โดยรวมนะครับที่เกาสงนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ห้ามพลาดนะครับ ผมมาแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากครับ ตอนนี้ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็คงจะหาอะไรทานกันแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะขึ้นรถไฟกลับกันครับ